สวัสดีครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง อ้อยคือเก่านะครับ เกษตรกร เกษตรกรก็อยู่นำป่าอ้อยนะครับ อยู่นำอ้อยนำหยังนี่ล่ะ ไปเบิ่งเลยครับ นี่คืออ้อยตัดไว้แล้วครับนี่ ตัดไว้แล้วรอ รอขึ้นรถครับ รอรถมาเอาขึ้นครับ เห็นบ่ มัดหนึ่งครับ มัดบ่หลายแล้วครับ มัดบ่ใหญ่ มัดละสามบาทไปเลยครับนี่เห็นบ่ นี่ มัดละสามบาทไปเลยครับ อ้อยก็เลยบ่ธรรมดาดิ อ้อยแปลงนี้ก็ผมซื้อผมมา ซื้อเอาต่อสองคนเนาะ ซื้อเอาต่อสองแต่ว่าก็บ่งามหรอกอ้อย ที่ไรผมตัดมาแต่ผมก็ได้ บ่หลายรถครับได้หกเจ็ดรถ ซื้อไปหลายบาทอยู่แต่บ่ทันได้ทุนคืนดอกพี่น้องเอ้ย อ้อยบ่งามขาดทุน ขาดทุนบางยังไง ทุนกับขาดทุนเนี่ย คนตัดกับอู้ยอยู่ไกล คนตัด คนตัดอ้อยกับคน กับตะแก่เพิ่นกำลังสู้กันเรื่องอยู่ กำลังสู้กันเรื่องอ้อยนะครับนี่นะครับ ตัดอ้อยตัดอ้อยชีวิตเกษตรกร นี่นะครับสู้กันไป ผู้ตัดกะคนตัดกะเที่ยวขาดเที่ยวหายครับคนงานก็เลย คนงานก็หายไป ขาดหายไป พาเบิ่งอ้อย อ้อยก็ขี้ร้ายขี้ร้ายตรงนี้ ห่างๆครับ อ้อยห่างอ้อยขี้ร้ายบ่งาม ตัดอ้อยก็ตัด ยายไปตัวสิบนะครับ ตัดอ้อยก็ตัดตัดยายไปตัวสิบตัวเดือน ตัดยายตัด ทิ้งตัดขวงไปเนาะ พวกนี้ โอ้โหเลยมาเห็ดอัน ลุ่มไว้นี่ครับ ฟัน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 ลุ่มไว้ นี่ครับป้าไว้ก็เลย เกิดบ่ดีเกิดขี้ไรครับขี้ไรเนี่ย เสียหายขาดทุนครับปีนี้ หรือว่าขาดทุนครับอ้อย เบิ่งครับอ้อยตัดแล้ว อ้อยตัดมัดแล้วตรงนี้โอ้ยตรงนี้ ก็เป็นตานั่นอยู่บ่ เป็นแต่มีความหวังอยู่จะได้เงินอยู่บ่ มัดน้อยๆสั่นๆสิเห็นบ่ เบิ่งครับ มัดน้อยๆสั่นๆสิมันเป็นตานั่นอยู่บ่ มัดละสามบาทไปเลยครับนี่ มันธรรมดาดิ มัดละสามบาท ก็เฮ็ดมัดเป็นมัดนี่คือสิเอา คนขึ้นรถไปขายนะครับเนาะ คนใส่รถไปขาย คนใส่รถไปขายบ่แม่นอันนั่น คนใส่รถไปขาย บ่ได้ บ่ได้ใส่รถอัน บ่ได้ใส่ขีบใส่รถสิบล้อไปขายโรงงานครับ นี่ล่ะ พูดนะครับ แล้วก็จะมานี่แหละครับผม นี่แหละครับชีวิตเกษตรกรครับผม บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน สู้กันไปครับ ชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นกันต่อไปครับผม